ตั้งแต่ SWC 2023 เป็นต้นไป ประเทศเจ้าภาพที่จัดการแข่งขันรอบ World Finals จะได้รับสิทธิพิเศษเป็นตั๋วเข้ารอบ World Finals 1 ใบ โดยจะมีการจัดการแข่งขันรอบ Open Qualifier ที่จะคัดเลือกผู้เข้าแข่งขัน 8 คน จากประเทศที่เป็นเจ้าภาพรอบ World Finals ผ่านผลงานอันดับ World Arena ซีซั่น 24 และ 25 การแข่งขันจะดำเนินในรูปแบบทัวร์นาเมนต์เดี่ยว และผู้ชนะอันดับหนึ่ง จะผ่านเข้าสู่รอบ World Finals โดยอัตโนมัติ ผู้เข้าแข่งขันที่พ่ายแพ้ในรอบ Open Qualifier จะสามารถสมัครเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกของภูมิภาคนั้นได้อีกครั้ง หากผลงาน World Arena ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก ด้วยสิทธิพิเศษนี้ จึงจะมีผู้เข้าแข่งขันที่ได้อันดับ 1 และ 2 จากการแข่งขันเอเชียแปซิฟิกคัพเพียง 2 คนเท่านั้น ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ World Finals ต่อไป ข้อมูลนักแข่ง นักแข่งเจ้าไหวพริบผู้มีประสบการณ์การแข่งขันในไทยอย่างโชกโชน Monkey G X Class ผู้ท้าชิงหน้าใหม่มากความสามารถที่พกความมั่นใจมาเต็มร้อย Nick Class นักแข่งผู้มีสัญชาตญาณและไหวพริบเป็นเลิศแก้เกมได้อย่างเยือกเย็น ยอน hong 187 ผู้เชี่ยวชาญข้อมูล monster และนักแข่งอย่างลึกซึ้ง zera นักแข่งอารมณ์ดี พร้อมลุยกับเวที SWC ในครั้งนี้ เชอร์เบต้า ผู้คร่ำหวอดใน World Arena และ SWC สุดยอดดีกรีนักแข่งไทย ด็อกเตอร์ นักแข่งหน้าใหม่ไฟแรง ตัวเต็งม้ามืดในการแข่งขันรอบนี้ มอคค่า นักแข่งรุ่นเก่าแต่ยังเก่า พร้อมทวงตั๋วเข้าสู่ World Finals อีกครั้ง จูดาส สายการแข่งขันและกฎการแข่งขัน สามารถรับชมการแข่งขันได้ผ่านช่องทาง YouTube Summoners War Esports ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม เที่ยงตรง